สวยน้องกุ้ง โอ้ ขอโทษขออภัยถ้าเสียงดังกันเนาะ เฮากะ นี่
โอ้ มาแค่นี้
โอ้ หน่อไม้ใหญ่แฮงก็ดีป้าลุงอา ผู้ ตู้ ผู้ ข้างนี่ก็ ผู้ข้างนั้นแฮงใหญ่เนาะป้าลุงอา แต่นั้นก็บ่ไปเบิ่ง ผู้ นี่ก็ใหญ่เด้ ใหญ่ อันนี้ก็ผู้ ข้างผู้นี่ใหญ่นี่ นี่เนาะ ป้า ใหญ่แฮงอะ
นี่คน คน คน คน
คนให้ได้ ให้มันผสมกันเข้ากันเนาะ อยู่นากะเฮ็ดกินเอง บ่ได้ไปซื้อไสเนาะ มาซื้อมาเฮ็ดเองเบิดทุกอัน
อันนี้แม่ตู้กำลังห่อขนมอยู่ เพราะว่าก้อนบางใหญ่หนึ่ง
อันหนึ่งเฮ็ดมันเบิดอยู่วะ นี่ สุกที่เรียบร้อยเนาะ แป๊บเดียวเลย อันหนึ่งสิแกะเบิ่งกันเลยเนาะ ว้า งามๆ เลยปะลุงอานี่ ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
นี่ ร้านหนึ่งก็ซิม
ซิมดูแซ่บบ่ ให้ใจนะ
สบายดีป้าลุงอา อา มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสตีฟสาวดีสาวลาวเนาะป้าลุงอา มื้อนี้ก็มาพบกับหลานหนึ่งอีกแล้วเนาะป้าลุงอา หลานหนึ่งก็สิพาป้าลุงอา มาเบิ่งหลานหนึ่งนะ สิเฮ็ดขนมลงไปย้ายงัวแล้วก็เบิ่งตัดใบตองเลยสิลงไปย้ายงัวเนาะป้าลุงอา ได้หลานหนึ่งสิมาเฮ็ดขนมกินเนาะป้าลุงอาเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปย้ายงัวกันเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลยสิเป็นแนวใด ถ้าหลานหนึ่งเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอย่างดีเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไปชมกันเลย ไป สตีฟก็เฮ็ดหยังอะนะ โอ้ ไปตัดใบตองกล้วยเนาะป้าลุงอา นี่ใบตองกล้วยก็อยู่พู้น ไป
ตัดตองกล้วยห่อขนม
ไว้สบายดีแน่ สบายดี
สบายดี
นี่ สิไปกันเลย โอ้ แดดแฮง หญ้าก็หลายหลาย สวนเฮากะเป็นแบบนี้เนาะ อนุญาตขออภัยให้ดี สวนกะอาจจะฮกๆ แน่ โดย
อาจจะฮกๆ เนาะ เข้ามา
เข้ามา
ประตูเฮากะ
โอ้โห สวนมันกู โอ้ ขอโทษขออภัยถ้าเสียงดังกันเนาะ เฮากะ นี่
โอ้ มาแค่นี้
ผมสักครู่อ่ะ โอ้ สิกินในต้นกล้วยเนาะ เฮากะเนาะ
เฮาสิตัดมาห่อขนมมก
นี่ ตัดแล้วใบใหญ่ๆ แบบนี้เนาะป้าลุงอ่ะ
เฮาก็สิตากอยู่นี่แหละ เฮาก็จึงสิเข้ามาเอา
โดยผู้เนาะ เฮากะตากเม็ดขนมมุกเนาะ สติ
นี่ก็อยากขาดแล้วเฮาก็ตัดไว้ตัด
โดย
ถึงไว้
โดย นี่วู้ตัวนี้ก็เป็นกล้วยเนาะปะลุงอ่ะตัวนี้ก็วู้ ต้นก็แบบนี้หลายเนี่ยว้า ปะลุงอ่ะ หน่อไม้
เบิ่งหน่อไม้ใหญ่อยู่ค่ะ
ว้า หน่อไม้ใหญ่แห้งก็ดีปะลุงอ่ะผู้
ข้างนั้นแห้งใหญ่ค่ะ
ตู้ผู้ข้างนี่ก็ผู้ข้างนั้นแห้งใหญ่เนาะปะลุงอ่ะแต่นั้นก็บ่ ไปเบิ่งผู้ ว้าตัวนี้ก็ใหญ่เติบปะลุงอ่ะเต้นก็หาแต่ออกน้อยเนาะ ผู้ นี่ก็ใหญ่เด้ ใหญ่อันนี้ก็ผู้ ข้างผู้นี่ใหญ่นี่ นี่เนาะ ป้า ใหญ่แห้งอะดี ร้านหนึ่งจนตกใจ นึกว่าบ่แม่นหน่อไม้เนาะกันเนาะ
ว่านึกว่ายังจะ
ร้านหนึ่งนึกว่าโกหน่อไม้นะ โกหน่อไม้ว่าหน่อไม้มันยังบ่ออกเด้ ร้านหนึ่งนึกนะ
แดด
เละแน่งตากไปตองกล้วยก่อนวะ นี่เนาะ เอากะ เบิ่งสติ ป้าหมุดแดงก็มีบ่ในสติ โอ้ กินในสวน คือเก้าอยู่ในไร่นาคือเก่าแล้วเนาะ อยู่นาคือเก้าบ่ได้ไปใส่เนาะ
นะคือเก่า
โดย
เฮ็ดขนมลูกกินเนาะละนึง
โดย ก็สิตากอยู่ในเลดนี่เนาะปะดุงอ่ะ เลดแห้งๆเมื่อด้านหนึ่งก็จะสิเหีบเลย เลดเลย เนี่ย กล้วยกับผู้ ยังรีบอยู่เนาะกินยังบ่ได้เนาะ ปะดุงอ่ะนึกว่าสุกเลยตอนด้านหนึ่งรีบด้านหนึ่งห้อง อาจไผกับสิบุฮู้เนี่ยเนาะถ้าคนดาวคนไทยกันเนาะ ต่างประเทศกันเนาะ <laughs> เอากะ พาไปเบิ่งตอนร้านหนึ่งไปย่างงูก็จะติดก่อนเด้อไปด้วย
ทูนปีกล้วย ใหญ่เนาะปีกล้วยกะ ต้นกล้วยปลูกพอได้กินพี่น้องเลย สวนสติ นี่ก่อนน้ำไม้พร้อมเนาะ นี่ต้นกล้วยกำลังออกเครือ บรรยากาศก็แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแห้งเนาะ นี่เขาก็ตากไว้เนาะใบตองกันเลย ว้าหน่อไม้ใหญ่หน่อกล้วยก็หลายๆหน่อไม้สติ โอ้มาเบิ่งนี่หกยอดนี่แห้งใหญ่นี่ เด้อ ไม้ยอดใหญ่ ใหญ่แห้งเนาะ นี่หนอเพิ่น คล้ายๆน้ำไม้จีนเนาะนี่ น้ำไม้เอามาแต่ทางใต้เพิ่นเนาะ ทางปักเซเนาะนี่ หากระปลูกได้ปีปลายเนาะนี่ เป็นยอดลาย
น้ำตาลก็ได้หลายเดี๋ยวเนาะปะดุงอาหารเนาะอันนี้ก็เจ็บขนมให้ปะดุงอาเบิ่งเนาะป้า ผู้น้ำตาลกะ
น้ำตาลละลายเนาะเอา
นี่เนาะ
นี่ลงไป
นี่ขูดไว้เดียวเรียบร้อยเนาะ ในตู้ร้านหนึ่งขูดเนาะข้าวกะ นี่ใส่ลงไปน้ำตาลเลย
นี่ นี่
โดย ป้า
นี่คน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 
คนเห็นได้ ให้มันผสมกันเข้ากันเนาะ ให้มันเป็นสีคักๆปะลุงอา นี่ โอ้ นี่ โอเค อยู่หน้ากาเฮ็ดกินเองบ่ได้ไปซื้อใส่เนาะ มา ซื้อมาเฮ็ดเองบ่ทุกอันเอากะ
ตักกันนะ
นี่อ่ะจะขอโทษขออภัยอย่างนี้เสียงมันดังเนาะกินอีกกันเนาะ อันนึงก็สิใส่ให้เบิ่งต่อเนาะ ว่า มันอาจจะอย่างมืดๆเนี่ยเนาะ เต็ดแห้งๆ
นี่แล้วแล้วเนาะเราไปถามไปห่อเนาะลงตันห่อแล้วนึง
โดยถ่ายไปเบิ่งตอนห่อกันเลยไป
อันนี้ไปตู้กำลังห่อขนมอยู่เพราะว่า ก้อนบางใหญ่หนึ่ง
ร้านหนึ่งซิดวัดอยู่วะ
แล้วหนึ่งเช็ดเวิร์ดอยู่บ่นี่ นี่
ปั้นไว้ให้ในตู้ร้านหนึ่งเนาะ
สีผิวเข้มได้สองคนนี่
สีร้านหนึ่งก็ในตู้ คือกันหรือว่าโบคือหรือว่าต่างกันสีจะได้ลำกว่ากัน
สติว่าบ่ต่างหรอกสติว่า
ซ้ำกันเด็ดสีนึกในใจนี่
โอ้
ในตู้ร้านหนึ่งเป็นคนมุก
ร้านก็ไม่ตู้จริงจังขนาด
จริงจังเลย
ขนมเพิ่น ว้าวไม่ตู้คนมกเลย
มุกงามเลย
งามเนาะ
แต่บ่ได้ลำคือทานนะพ่อตรงไหน
ดำคือยังจ้ะ
ลำคือฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสดำมาซะแอฟริกาแล้วว่า
เลย
ฝรั่งเศสกับข้าวเลย
ทั้งขาวทั้งดำค่ะเด็ ร้านหนึ่งก็บ่พูดเนาะร้านหนึ่งก็ว่าไปด้วย
มีครบหมดบ่
เลย นี่แป้งอันนี้ก็ขาวๆเลยงามๆเลยจ้า
สตีฟเฮ็ดเมื่อกี้นี่เนาะ ปัวนี่สีงามๆนี่
อันที่ร้านไทยให้เบิ่งอะเดะแป้งก็บ่ได้ให้ป้าดวงอาเบิ่งเนาะแต่หนึ่งนวดได้
วิธีการห่อการใส่ใจใส่ลายแซ่บหลายเลยใจนี่ใส่ลายก็หวาน
โดย
ใส่น้อยก็บ่หวานเด้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
แม่น
ไว้แล้วเล็กน้อย
แม่ตู้อยากแล้วไว้ว่าคำน้อยว่ะ <laughs> หลานกะ ให้ว่าละหนึ่ง
โดย
ทุกใจมันใส่น้ำเนี่ย
เอาใจมันใส่พร้อมเลย
หัวใจ นี่เอาใจ
ใจมันบ่ใส่
เอาใหญ่กว่านี้
เป็นคนปั้นอย่างเดียวบ่เอาใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
มันหน่อยเลย
มันตู้บ่อยากแล้วไว้ว่ะ
ถ้าบ่แล้วไว้นี่เราต้องเมื่อยแน่เบิ่งนี่
เมื่อยบ่
โดย โอ้
โอ้จังหน่อยก็หนึ่งได้นี่ แป้งนวดมาอย่างดีนี่น้ำมัน ใส่ยันติด
ยาวกว่านี้ต่อไป
ไปตองเขาก็ตัดมาประมาณนอละหนึ่ง
เออ
ไปตองเขา
ใช่นี่คือใช่นะ
ใส่ใจเจ้าในประตูก็ลงห่อไปเลย <laughs> ผมมีใจให้ละหนึ่งได้กินเนาะละหนึ่ง
โดย ปั้นอย่างเดียว
ปั้นอย่างเดียวร้านก็ สายปั้นอย่างเดียว
ไปน้ำก็
นั่น จังหน่อย
มันถือไว้
ลงไปใส่อันนี้วัด กินเข้าไปแล้วอ้าว
อ้าวเป็นอะไร
คือบ่ไม่ใส่ เอาไปแจกคนกับผู้เลย
คือบ่มีใจบ่
ในตู้ร้านหนึ่งลองชิมฝีมือตัวเองบ่มีใจเลยโอ้ย พอนั่นอยู่แล้ว
โอ้จริงจังขนาดสองคน
จริงใจ จริงจังนะเนี่ยร้านหนึ่งขอโทษไว้ดีพอผิดเนาะเอาไป ตั้งใจเฮ็ดตั้งมุตั้งใจ
อาหารอร่อยบ่
โดย
แซ่บยังหนึ่ง
อัน เนี่ย
แซ่บยัง
แซ่บหวานนัวเยี่ยมโป้
แซ่บอันนัวเยี่ยมยอด
แต่ยังไม่ได้กินเนาะ
ใหญ่กว่านี้เลย
โอ้โหเป็นตู้ก็สั่งใหญ่ตลอด
เออ
ใหญ่ไปแล้วเลย
เดี๋ยวไว้
นะจักหน่อยไปเบิ่งตอนที่ ขนมมกเขาแล้วเนาะแล้วก็สุกเนาะ
นี่สุกที่เรียบร้อยเนาะแป๊บเดียวเลย นี่ ร้านนึงจะแกะเบิ่งกันเลยเนาะว้า นี่ร้านนึงก็จะแกะเลยโอ้โห ตู้ร้านนึงเฮ็ดแบบ ร้านนึงก็สิซิมให้ป้าลุงอาเบิ่งนะ ว้า นุกงามเลยป้าลุงอานี่ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
นี่ร้านนึงก็ซิมเลยเนาะ
ชิมดูแซ่บบ่ ใช้ใจนะ ใช่แมงบ่
แซ่บแฮะ จีมือมือตู้ของร้านหนึ่งแซ่บแซ่บ
แซ่บแฮง
เดี๋ยวมาลองกินกันเด้อเนาะ เนาะ
ว่าใส่เป็นแต่แซ่บเนาะนี่
เอาไป กลมๆ มันฮ้อนเนาะกินตอนนั้นฮ้อน เด็ดก็มีอากาศก็แห้งฮ้อนแห้งสุดกินของฮ้อน แห้งสิฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะ กินน้ำกันเด้อพี่มาอ่ะ กินน้ำกัน แค่ นะมุกงามๆเลย เนาะเอาก่อนแต่มุกงาม
ทำบ่งามๆบ่
โดย มุกงามๆ กินกินแซ่บแซ่บตอนสิไปกันเนาะตอนนี้ก็สิได้จบคลิปเนี่ยเนาะตอนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านหนึ่งเด้อถ้าร้านหนึ่ง ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอย่างดีเนาะ ไปบ๊ายบาย